นะครับย้อนกลับไปต่อครับก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเรื่องผู้ต้องหาคดีระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับแล้วก็สารภาพว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะทำด้วยตัวเองเลยไม่ได้มีขบวนการแต่อย่างใดทำไปเพราะว่าแค้นทหารครับที่สลายการชุมนุมเมื่อปี 53 ส่วนภรรยาและก็ลูกตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับแต่ก็ยังคุมตัวเพื่อนสาวคนสนิทสอบต่ออยู่ครับ ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยรายงานนะครับว่าจากการที่ทหารจากกองพันทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์มณฑลทหารบกที่ 11 และตำรวจจากกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลคุมตัวผู้ต้องหานายวัฒนาภูมิเรศผู้ต้องหาครอบครองระเบิดวางระเบิดและพยายามฆ่าจากเหตุวางระเบิดภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาสอบสวนที่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 ตั้งแต่วันพุธที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยรับสารภาพกับทีมสืบสวนช่วงบ่ายวันนี้ครับหลังจากจำนวนในหลักฐานที่ยึดได้ในบ้านพักเป็นวัสดุประกอบระเบิดจำนวนมากโดยนายวัฒนาอ้างว่าเป็นผู้วางระเบิด 6 จุดมาตั้งแต่ปี 2550 เนื่องจากไม่ชอบระบอบรัฐประหารและโกรธแค้นทหารที่เข้าสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 โดยเฉพาะกรณีวัดปทุมวนารามที่มีผู้เสียชีวิต 6 คนและก็ยืนยันว่าทุกอย่างทำเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ
ค่ะการจับกุมนายวัฒนาในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่ทีมสอบสวนไปแกะรอยพระนายวัฒนาจากภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะแล้วก็บวกกับคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุซึ่งระบุว่าทางผู้ต้องสงสัยใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเอาไว้แล้วก็ใส่ชุดสีครีมคล้ายๆกับชุดตำรวจสมัยก่อนนะคะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่านายวัฒนาไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในบรรดารายชื่อผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาแล้วก็เดินออกไปจากห้องจ่ายยาวงสุวรรณโดยที่ไม่มีถุงที่ถือเข้ามาในตอนแรกนะคะเจ้าหน้าที่ไปไล่ตรวจสอบเลยกล้องวงจรปิดทั้งหมดในโรงพยาบาลรวมถึงเส้นทางออกจากโรงพยาบาลจนไปถึงที่บ้านพักย่านรามอินทราและจากการตรวจค้น 9 จุดรวมถึงร้านขายแจกันลักษณะเดียวกับที่พบในห้องเกิดเหตุซึ่งอยู่ใกล้ที่ทำงานของนายวัฒนาด้วยประกอบกับผู้ต้องสงสัยเป็นอดีตวิศวกรไฟฟ้าก็มีความรู้เรื่องของการต่อวงจรเจ้าหน้าที่เลยเชื่อว่านายวัฒนามีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะเลยคุมตัวมาสอบสวนที่มทบ 11ส่วนภรรยาและลูกของนายวัฒนาซึ่งถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวเอาไว้เพื่อสอบปากคำขยายผลเนี่ยล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวทั้งสองกลับบ้านพักแล้วนะคะก็เหลือเพียงเพื่อนสาวคนสนิทที่ยังคุมตัวเอาไว้สอบสวนต่อสำหรับเหตุระเบิดที่นายวัฒนารับสารภาพเนี่ยมีอยู่ 6 จุดด้วยกันนะคะ
ตามภาพกราฟิกหน้าจอเลยนะครับย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วนะครับเหตุการณ์แรกก็คือระเบิดเมเจอร์รัชโยธินปี 50 ระเบิดตู้โทรศัพท์ปากซอยราชวิถี 24 ปีเดียวกันครับแล้วก็มีตู้โทรศัพท์หน้าบกทบ.ปี 50 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นปี 60 ครับปีนี้ครับเกิดเหตุการณ์อีก 3 เหตุการณ์ที่เป็นผู้ลงมือก่อเหตุคือหน้ากองสลากเก่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ละครแห่งชาติแล้วก็ล่าสุดก็คือห้องจ่ายยาวงสุวรรณภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับศาลก็อย่างที่เราเรียนไปว่าออกหมายจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็สังเกตด้วยนะครับว่านายวัฒนานั้นจะทำเพียงคนเดียวตามที่อ้างหรือไม่ครับเพราะว่าเคยมีเคสอย่างเมื่อปี 2544 เนี่ยนะครับที่เป็นข่าวดังข้ามเวลานำเสนอเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะครับคดียิงแล้วก็ขู่วางระเบิดห้างโลตัสหลายสาขาสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าคนร้ายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ลงมือก่อเหตุว่าจะเชื่อมโยงกันหรือว่าลักษณะคล้ายๆกันหรือเปล่า
ค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อก็ต้องสอบสวนขยายผลกันเพิ่มเติมนะคะ